สวัสดีครับ ครับผมวิชัย ดำเรืองครับ เจ้าของแบรนด์สวนสละลุงถันครับอยู่บ้านเลขที่หกตำบลหนองธงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงครับ จบการศึกษาป.ตรีครับใบที่หนึ่งครับวิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้ากำลังครับ หรือภาษาอังกฤษก็เรียกง่ายๆว่า Electrical Power Engineering ครับใบที่สองจบ วิทยาการการจัดการทั่วไปมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับใบที่สามก็จบนิติศาสตร์ มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเหมือนกันครับซึ่งได้สมรสกับภรรยาชื่อ ปัตตมาเพชรกุลครับมีลูกสาวเล็กๆหนึ่งคนน่ารักน่ารักชื่อช่อฟ้าดำเรืองครับซึ่งภรรยาคนสวยก็ยืนอยู่นี่แหละครับ แล้วก็มีพื้นที่ ในการปลูกสละทั้งหมด อยู่ประมาณยี่สิบไร่ครับซึ่งมีสามแปลงครับแปลงที่หนึ่งก็เป็นสละสายพันธุ์เนินวงครับซึ่งมีพื้นที่อยู่ประมาณห้าไร่ครับแล้วก็พร้อมบ้านครับหลังเล็กๆไม่ไม่ไม่ใหญ่มากครับแปลงที่สองก็มีประมาณสองไร่ปลูกสละสายพันธุ์สุมาลีครับแปลงที่สามก็เป็นสายพันธุ์เนินวงซึ่งมีประมาณสิบสามไร่ครับซึ่งเป็นที่ทำการของแปลงของสวนและก็มีอาคารที่พักให้กับในสวนด้วยครับผม หมื่นแปดพัน บาทพ่อบอกว่าลองกลับมาอยู่บ้านไหม พ่อจะมีรายได้ให้ผมเลยถามพ่อว่าถ้าพ่อมีรายได้ให้เนี่ยจากเดือนหมื่นแปดเนี่ยถ้าได้ต่ำกว่าเนี่ยผมไม่กลับนะพ่อบอกว่าพ่อเพิ่มเลขศูนย์ให้หนึ่งตัวความคิดว่าถ้าพ่อเพิ่มเลขศูนย์ให้หนึ่งตัวก็ประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทดีใจมากเลยก็ต้องกลับบ้านพอกลับบ้านมาเรียนรู้จาก ที่พ่อสอนทุกย่างก้าวเดินตามหลังพ่อ เริ่มจากไม่รู้อะไรเลยเริ่มจากศูนย์เพราะไปเรียนวิศวะขี้เกียจทำงานเกษตรแต่พอมาเรียนรู้จากพ่อเริ่มจากศูนย์ เริ่มที่จะรักทำงานเกษตรจากที่เด็กเลขศูนย์พ่อไม่ได้หมายความว่าเพิ่มเลขศูนย์ในในแสนแปดแต่พ่อเพิ่มเลขศูนย์ในการเรียนรู้เริ่มจากศูนย์ ที่ไม่มีความรู้เลยแต่ในสายเลือดที่เกิดมาในลูกของเกษตรเป็นเกษตรโดยตรงและมี สายสัมพันธ์ที่เป็นเกษตรโดยตรงและหลังจากนั้นพอสิ้นเดือนมาสรุปว่าจากที่พ่อเพิ่มเลขศูนย์ให้หนึ่งตัวก็ความหมายว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น แต่พอมาสรุปสิ้นเดือนแล้วผมก็ได้เลขกลมๆที่สวยมากๆเลขสองนำหน้าครับที่เหลือเลขศูนย์ตามหลังอีกหกตัวผมก็เลยเกิดความภาคภูมิใจกลับมาอยู่บ้านดีกว่าและก็ <coughs> หลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าวันนี้ถ้ามองถึงการเกษตรที่ทุกคนบอกว่าเป็นพืชหรือเป็นธุรกิจที่ หลายคนบอกว่ามันเชยหรือมันล้าหลังแต่ถ้าเราทำเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวมันก็จะมีรายได้ สร้างมหาศาล พอในสิ้นปีผมก็มาคิดมาคำนวณว่าสิ้นปีเนี่ยผมมีรายได้จากการทำสวนสละ เป็นเลขเจ็ดหลักผมก็เลยใช้คำว่าสวนสละเงินล้านขายการท่องเที่ยวหลังจากนั้นครับก็ประมวลภาพและก็เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็เลยกลับบ้าน มาอยู่กับพ่ออย่างถาวร และก็ทำการท่องเที่ยวในปี สี่สิบเก้า โดยที่ ไปทำการท่องเที่ยวในต่างประเทศทำเป็นอาเจนต์ Mega Friend Trip ในมาเลเซียสิงคโปร์อินโดแล้วก็ดึงคนต่างประเทศเข้ามาเที่ยวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางสวนสละลุงถันได้ร่วม กับการท่องเที่ยวการสำนักงานหาดใหญ่และกรุงกัวลาลัมเปอร์ซึ่งทำการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอย่างเต็มตัวและจนได้รับรางวัล Thailand Tourism Award ในปีพ.ศ. สองพันสิบห้า และก็เกิดการท่องเที่ยว เชิงเกษตรอย่างเต็มตัวจนมาถึงปัจจุบันเป็นการรางวัลกินรีเป็นตัวเดียวตัวแรกในจังหวัดพัทลุงครับ เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับผมได้ตั้งชื่อที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์โดยที่มีคำว่าสละ และก็มีความหมายที่เป็นมงคลและไม่เหมือนใครและก็สวนสละตอนนั้นก็มีเกิดขึ้นมากมายแต่ต้องใช้ชื่อที่เป็นเฉพาะโดยที่เป็นคนปลูกคนแรกก็คือคุณพ่อแล้วก็ใช้ชื่อชื่อว่าลุงถันก็สวนสละที่เป็นลุงถันก็เป็นสวนสละของพระบิดาและพระมารดาที่ลูกเชิดชูและบูชาตลอดชีวิตนะครับ และหลังจากนั้นก็ได้ไปจด เครื่องหมายทางการค้าเป็นทะเบียนพาณิชย์โดยใช้คำว่าสวนสละลุงถันแล้วก็ทับศัพท์ภาษาอังกฤษว่า S A L A มาจนถึงวันนี้เลยครับ ครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับทางสวนสละลุงถันได้รับการคัดเลือก สุดยอดแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรหนึ่งในห้าสิบแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรต้องชมของกรมส่งเสริม การเกษตรซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของสวนสละลุงถันและของผมและคนในอำเภอป่าบอนและคนในจังหวัดพัทลุงมากๆเลยครับจนปัจจุบันครับทางสวนสละลุงถันได้มีการต่ออายุ เครื่องหมายมาตรฐานเช่น เจ พี และ โอ ท็อป ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนมาถึงปัจจุบันพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะต่อเนื่องไปอย่างต่อเนื่องเพื่อจะได้คุณภาพให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นวัตกรรมที่นำมาใช้ในสวนสละลุงถันที่ทำอยู่ประจำและทำมาตั้งแต่เริ่มแรกก็คือการปลูกไม้สี่ชั้นเพื่อจะให้มีรายได้ตลอดทั้งปีและหลังจากมีรายได้รายวันก็คือสละและมีรายได้รายเดือนก็คือหมากและก็พืชแซมต่างๆเช่นมะเขือพวงและ มะละกอและก็เป็นกล้วยและก็พืชที่มีรายได้รายปีก็จะเป็นสตอนะครับและพืชที่เป็นรายได้หลังเกษียณหรือหลังสิบปีก็คือเป็นไม้เศรษฐกิจต่างๆเช่นตะเคียนทองจำปาทองมะกานีและไม้เทียมหรือไม้เศรษฐกิจต่างๆที่อยู่ในสวนสละลุงถันนะครับ สองครับมีการวางแผนการจัดการแปลงระบบน้ำระบบดิน การวางแถววางต้น การดูทิศทางแสง การดูทิศทางลมครับสามครับการ ติดวันที่ของการผสมเกสรเพื่อให้เหมาะสมในการเก็บเกี่ยวและสะดวกในการบริการโดยใช้ริบบิ้นหนึ่งสีหนึ่งเดือนในการติดเกสรและมีสี ริบบิ้นหมุนเวียนตลอดทั้งปีครับสี่ครับเพื่อป้องกัน การปนเปื้อนของสารเคมีจากภายนอกฟาร์มจากดินจากน้ำและอากาศโดยการขุดคู หรือ พืชยืนต้นเป็นแนวกันชน ห้า มีการมัดเชือกรอบต้นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและง่ายในการทำสละ เพื่อลดอันตรายต่างๆในการผสมเกสรและการตัดลูกต่างๆนะครับหกครับโดยใช้เทคโนโลยีทางการเกษตร เป็นการนำความหลากหลายทางชีวภาพมาประยุกต์ใช้ให้เกิดธุรกิจและแนวทางการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นความต้องการด้านอาหาร ความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ การลดต้นทุน เช่นการใช้จากจุลินทรีย์ในดิน ใช้น้ำหมักใช้ไตรโคเดอร์มาเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเติบโต และ ทนต่อสภาวะแล้ง ทนทานต่อวัชพืช ลดการใช้ปุ๋ยเคมี และนำกิ่งก้านทางสละมาบดย่อยเพื่อทำเป็นปุ๋ยนะครับ เจ็ดครับเกษตร ดิจิตอลครับการใช้ประโยชน์จาก การเก็บข้อมูลต่างๆ ทั้งสภาพดิน น้ำ อุณหภูมิ ความชื้น แสง พื้นที่เพาะปลูก สถานการณ์เติบโต จนทำให้ เข้าใจปัญหาและความต้องการที่แตกต่างในพื้นที่และแนวทาง ทำให้เกิดการทำการเกษตรที่เหมาะสมและแม่นยำ และมีประสิทธิภาพสูงสุดครับผม การใช้แรงงานคนแทนการใช้สารเคมีกำจัดวัชพืช การป้องกันวัชพืชโดยการใช้สมุนไพร ศัตรูพืชแทนการใช้ยาเคมี การใช้กำจัดพืช เตรียมดินที่ดี การนำ ทางใบ ไปจำหน่ายยังต่างประเทศ หรือในประเทศที่จะทำธูป และนำไปขายใน ราคาทางใบละเจ็ดบาท มีรายได้เฉลี่ย สองหมื่น ทางต่อปี การเลี้ยงผึ้ง หรือชันโรงตามธรรมชาติ เป็นการรักษา ความหลากหลายชีวภาพโดยการรักษาไว้ ซึ่งพันธุ์พืชและสัตว์ ที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในท้องถิ่น และสามารถกินน้ำผึ้งได้อย่างปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องซื้อน้ำผึ้งจากคนอื่น และก็เป็นน้ำผึ้งที่ไม่ปลอมปนจากที่เราทำเองด้วยมือครับ
ภายในสวนมีการบริหารจัดการผลผลิตดังนี้ หนึ่ง ใช้ตลาดนำการผลิตเพื่อให้ปริมาณการผลิตและความต้องการสินค้าเกิดความสมดุลกัน สอง มีการนำผลผลิตมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า เช่น สละลอยแก้ว แชมพู สบู่ แยม ไวน์ สละฟรีซดราย สาม มีการจัดการถูกต้องตามหลักวิชาการ จนได้รับใบรับรองคุณภาพตามโครงการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย และได้รับมาตรฐาน จี เอ พี สี่ มีการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวและการขนส่ง เลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่ยืดอายุและเก็บรักษาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ห้า มีช่องทางการตลาดที่หลากหลาย ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อเข้าถึงผู้บริโภค หก เป็นผู้นำการขับเคลื่อนเกษตรแปลงใหญ่ เพื่อช่วยให้เกษตรกรรายอื่นร่วมกันพัฒนา และสามารถสร้างรายได้ให้สมาชิกคนอื่นๆได้ เจ็ด มีผลผลิตเฉลี่ยสูงกว่าเกษตรกรทั่วไป โดยพันธุ์เนินวงอยู่ที่ สามพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ เกษตรกรทั่วไปอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่ พันธุ์สุมาลีอยู่ที่ ห้าพัน กิโลกรัมต่อไร่ เกษตรกรทั่วไปอยู่ที่ สามพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ แปด เป็นศูนย์การเรียนรู้ศึกษาดูงานและท่องเที่ยวเชิงเกษตร
จากการที่สวนสละลุงถันได้เปิดเป็นการ เป็นศูนย์การเรียนรู้ เป็นศูนย์การท่องเที่ยว เป็นศูนย์การศึกษาเรียนรู้ให้กับนักท่องเที่ยว และก็คนที่มาท่องเที่ยว เป็นต่างชาติหรือเป็นคนไทยเนี่ยสามารถเข้ามาชมได้ และเป็นคนต่างชาติที่เข้ามามากกว่า สิบ ประเทศที่หลักๆครับก็เป็นในมาเลสิงคโปร์อินโดมีจีน มีอิตาลี มีเกาหลี มีเยอรมัน มีฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็มากันมากกว่าเป็นสิบสิบบัสในวันเสาร์อาทิตย์และก็มีเส้นทางในการท่องเที่ยวหนึ่งคืนสองวันสองคืนสามวัน เช่นหนึ่งคืนสองวันก็จะเป็นอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองธงอำเภอป่าบอน ถ้าสองคืนสามวันก็อยู่ใน พื้นที่เขาและลงไปทะเลครับ หรือลงไป จังหวัดต่างๆ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงครับ
มีการใช้เทคโนโลยีการบริหารจัดการการผลิตดังนี้ หนึ่ง มีการคัดเลือกสายพันธุ์ที่มีความแข็งแรง สอง มีการตัดแต่งทางใบที่ถูกวิธี สาม มีการใช้น้ำอย่างสม่ำเสมอ เพียงพอกับความต้องการของสละ สี่ มีการมัดเชือกรอบต้น ห้า มีการรักษาแปลงปลูกให้ถูกสุขลักษณะและสะอาดอยู่เสมอ หก มีการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวและการขนส่ง ความยั่งยืนในอาชีพ มีการบริหารการทำงานโดยการแบ่งหน้าที่ดังนี้
ยั่งยืนของอาชีพในการทำสวนเกษตรของสวนสละลุงถัน มีการแบ่งหน้าที่ดังนี้ครับผม หนึ่งครับ ดูแลและบริหารจัดการทั่วไปของสวนเป็นหน้าที่ของผมครับ สองครับ มอบหมายหน้าที่การงานในแต่ละวันให้กับลูกจ้างในแต่ละวันมีจำนวนเจ็ดคนครับ สาม ผมเป็นคอยเป็นวิทยากรให้กับความรู้กับเกษตรกรที่มาและศึกษาดูงานให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาเยี่ยมชมในสวนสละลุงฐานทุกวันครับ สี่ครับติดต่อประสานงานการตลาดการประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ในประเทศจนถึงไปต่างประเทศครับ ห้าครับเชื่อมโยงของเครือข่ายตั้งแต่เครือข่ายเกษตรเครือข่ายท่องเที่ยวเครือข่ายสปก.และเครือข่ายแปลงใหญ่ครับ หกครับจัดบูธสินค้าประชาสัมพันธ์จำหน่ายสละในสถานที่ต่างๆทั้งใน ราชการและเอกชน ทำให้มีลูกค้าตอบรับมากขึ้นครับ
ดิฉันมีหน้าที่ในการบริหารจัดการดูแลสวน และก็มีหน้าที่ขายสินค้าให้กับลูกลูกค้านักท่องเที่ยวที่มาในสวน ซึ่งเฉลี่ยแล้วแต่ละวันเราขายสินค้าได้ประมาณเฉลี่ยแล้ววันละหนึ่งร้อยกิโล เฉลี่ยแล้วกิโลละ ห้าสิบบาทค่ะ และมีการจำหน่ายสินค้าแปรรูป ซึ่งประกอบไปด้วยมีทั้งแยม ทั้งไวน์ ทั้งสลัดลอยแก้ว แล้วก็แชมพู แล้วก็สบู่ ซึ่งขายได้เฉลี่ยวันละ สองพัน บาทค่ะ
สิบเอ็ด การขยายผล หนึ่ง การสร้างเครือข่ายองค์กรชุมชน ให้เข้ามามีส่วนร่วม โดยการนำผลผลิตมาจำหน่าย เพื่อสร้างรายได้ ดูแลซึ่งกันและกัน และมีการวางแผนการตลาดไปยังต่างประเทศ เช่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย และต่อไปในอนาคตในการวางแผนการตลาดในประเทศตะวันออกกลาง สอง การขยายผลสู่ชุมชน สังคม โดยการเป็นวิทยากร เนื่องจากได้ลงมือปฏิบัติเอง เป็นแปลงเรียนรู้ เป็นศูนย์เรียนรู้ของหลายๆหน่วยงาน ทำให้มีความรู้ความสามารถในการเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนทั่วไป สนใจทั้งในชุมชนและนอกชุมชน สาม การรับคณะศึกษาดูงาน โดยในแต่ละปีจะมีผู้มาศึกษาดูงานเฉลี่ย ห้าพันหกร้อย คนต่อปี
ตั้งแต่เรียนจบการศึกษามาในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และได้ทำงานมา และก็ได้ทำงานมาอีกระดับหนึ่ง แล้วก็กลับมาทำสวนสละ แล้วพอมาถึงจุดหนึ่ง ค่อนข้างที่จะทำสวนสละ ไม่ครอบคลุม ในการจัดการบริหารจัดการเลยไปเรียนบริหารจัดการมาอีกใบหนึ่งเพื่อมาบริหารจัดการกิจการของตัวเองให้มีความหลากหลายมากขึ้น แต่วันหนึ่งต้องการจะให้สวนมีความเจริญเติบโตให้กว้างไปอีกระดับหนึ่งและก็ต้องไป มีความรู้ทางด้านกฎหมายแต่ก็ต้องไปเรียนวิชานิติศาสตร์เพื่อจะทำการตลาดด้านกฎหมายกับยังต่างประเทศ จน ไปเรียนและก็สามารถนำกลับมาควบคู่นำกลับมาใช้จนเกิดไอเดียและเกิดความคิดที่เป็นของตัวเองว่าต้องมองสิ่งเล็กๆให้เป็นธุรกิจมองชีวิตให้มีคุณค่ามองเวลาเป็นคู่แข่งขันครับ ติดบินหนึ่งหรือจะมาจ้ามขีด
จากความมุ่งมั่นและบทบาทในการขับเคลื่อนไม้ผลอัตลักษณ์ ทำให้นายวิชัย ดำเรือง ได้รับหน้าที่และตำแหน่งต่างๆ ดังนี้ คณะกรรมการไม้ผลอัตลักษณ์จังหวัดพัทลุง ประธานเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์เรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตำบลหนองธง อำเภอป่าบอน คณะกรรมการแปลงใหญ่สละตำบลหนองธง คณะกรรมการพัทลุงทีมขับเคลื่อนการท่องเที่ยว คณะกรรมการท่องเที่ยวและกีฬา คณะกรรมการ ซี บี ที Exclusive Trip ทีมคณะทำงานการท่องเที่ยว Adventure ทีมคณะทำงานพานเพไทยแลนด์พัทลุง อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เครือข่ายยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ ด้านการเสียสละ เป็นผู้ประสานงานระหว่างเกษตรกรกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะอุตสาหกรรมเกษตร ในการศึกษาดูงานการแปรรูปสละฟรีซดรายและการทำไวน์สละ ติดต่อประสานงานตัวแทนจากประเทศมาเลเซีย ถึงช่องทางการตลาดใหม่ๆ ให้เกษตรกรในกลุ่มแปลงใหญ่สละและไม้ผลอัตลักษณ์ รวมถึงการท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุง
สละเป็นพืชรายวัน หมากเป็นพืชรายเดือน สตอเป็นพืชรายปี ไม้เศรษฐกิจเป็นพืชหลังเกษียณหรือหลังสิบปี เป็นไม้สี่ชั้น
การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หนึ่ง ที่ตั้งแปลงไม่ได้อยู่ในเขตป่าสงวนหรือเขตหวงห้ามของทางราชการ สอง ได้นำหลักการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างมาปรับใช้ในแปลง ทำให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติดังนี้ หนึ่ง มีการอนุรักษ์ต้นไม้ที่มีอยู่ในแปลง ได้แก่ ต้นสะเดาช้าง ไม้ไผ่ ต้นพ้อ ซึ่งต้นไม้เหล่านี้สามารถเป็นกำบังลมลดการล้มของต้นสละในช่วงอายุน้อย และทำให้ต้นมีความชุ่มชื่น ดูดซับน้ำฝน ชะลอการพังทลายของหน้าดิน สอง ปลูกไม้กินได้และไม้เศรษฐกิจร่วมกับปลูกสละ ได้แก่ หมาก สะตอ เหรียง ตะเคียนทอง จำปาทอง สะเดาช้าง ประโยชน์ที่ได้รับดังนี้ หนึ่ง ผลของหมากและสะตอสามารถจำหน่ายเป็นรายได้ สอง สร้างรายได้กับชุมชนจากการรับจ้างเก็บผลสะตอ สาม นำผลผลิตสะตอช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆของชุมชน เช่นงานศพ งานบวช สี่ ไม้ตะเคียนทอง จำปาทอง และสะเดาช้าง เป็นไม้ใช้สอยที่สร้างที่อยู่อาศัย และสร้างความมั่นคงให้กับบุตรหลานในอนาคต ห้า สวนมีความร่มรื่น สามารถช่วยลดโลกร้อนได้ สาม มีการป้องกันกำจัดศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน สี่ เลี้ยงผึ้งและชันโรงเพื่อช่วยในการผสมเกสรและสร้างความสมดุลของธรรมชาติ ห้า ลดการใช้ปุ๋ยเคมีในแปลงโดยการผลิตปุ๋ยหมักใช้เอง หก มีการจัดการที่อยู่อาศัย และโรงเก็บวัสดุทางการเกษตรภายในแปลง
คุณวิชัยดำเรืองเป็นเกษตรกร สาขาไม้ผล ของจังหวัดพัทลุง ที่ประสบความสำเร็จ เป็นแบบอย่างในการผลิตสละ ซึ่งเป็นไม้ผลอัตลักษณ์ของจังหวัดพัทลุง และก็เป็นแกนหลักสำคัญในการขับเคลื่อน ประชาสัมพันธ์ รวมทั้งการเป็นวิทยากรเกษตรกร ในการถ่ายทอดไปสู่ บุคคลเป้าหมายทั้งในจังจังหวัดและก็ต่างจังหวัด นอกจากนี้แล้วคุณวิชัยเองก็ได้มีส่วนกับชุมชน กับสังคมที่จะขับเคลื่อน ดูแลเกี่ยวกับการพัฒนากิจกรรมการเกษตรของในพื้นที่ในทั้งในส่วนของอำเภอป่าบอนและในส่วนของจังหวัดพัทลุง การจัดการสวนสละของคุณวิชัยดำเรือง เอ่อมีความสอดคล้องกับหลักการ บี ซี จี Model นะครับ ตั้งในส่วนของ Bio Economy Circular Economy และก็ในส่วนของ Green Economy ซึ่งในส่วนนี้ทางสวนของเอ่อคุณวิชัยก็ได้นำเอาความรู้เทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นก็คือการสร้างมูลค่าเพิ่มของผลผลิตสละ ซึ่งในแปลงในสวนของคุณวิชัยสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มโดยการผลิตสินค้าสละที่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพได้รับการรับรอง มีการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม สำหรับ Circular Economy ในส่วนของแปลงคุณวิชัยเองก็มีการผลิตและก็ใช้ส่วนเหลือต่างๆจากการผลิตสละมาใช้ประโยชน์หมุนเวียนให้เกิดประโยชน์และเป็นการพัฒนาไปสู่ความยั่งยืน ในส่วนของ Green Economy ก็จะเป็นการพัฒนาโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ซึ่งแปลงของคุณวิชัยก็ได้ใช้ในส่วนนี้เพื่อพัฒนาเป็นแปลงที่สะอาด เป็นแปลงที่ไม่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม ไม่มีส่วนเหลือที่เป็นของเสียที่จะไปกระทบกับชุมชนกับแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือสภาวะโดยทั่วๆไปของพื้นที่ ดังนั้นในกระบวนการผลิตของคุณวิชัยทั้งหมดที่เป็นเกษตรกรดีเด่นสาขาทำสวน ซึ่งได้นำเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมมาใช้เพื่อการพัฒนา ให้สอดคล้องกับระบบส่งเสริมและพัฒนาซึ่งเป็นแนวนโยบายของราชการในขณะนี้ก็คือ บี ซี จี Model และก็นำไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนต่อไป